สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง De Two นะครับวันนี้ก็เกือบตีหนึ่งแล้ว เอ้ยไม่ใช่เกือบตีหนึ่งเกือบจะ4 ทุ่มแล้วเราก็สั่ง French fries มาเพราะว่าเราหิวรอบดึก วันนี้จะทอด French fries ให้ดูครับผมไปดูกันเลย ครับตอนนี้ก็ รอน้ำมันเดือดนะ อุณหภูมิที่ดีก็ประมาณ180องศาเซลเซียส แล้วก็รอไป เนี่ยวิธีทำให้น้ำมันไม่กระเด็นหรือว่ากระเด็นน้อยที่สุดแล้วก็ เอาใส่ที่กรองน้ำมัน เอาเท่าไหร่ดีสักครึ่งหนึ่งเหรอ พอปะ นี่ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเก็บไว้กินมื้ออื่น ผมว่าตอนนี้มันก็น่าจะ ได้อุณหภูมิคงที่แล้วเอ้ยไม่ใช่ได้อุณหภูมิที่180องศาเซลเซียสแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ French fries กันนะครับผมรอดู สวดซาดสวดซาดบอกเลยครับสวดซาด ใส่ไปแล้วครับผมกดถ่ายไม่ทันเสียดายยังเลย ไม่เป็นไร น้ำมันผมมีแค่นี้ จริงๆก็ไม่อยากให้คนมากอะแต่ก็ต้องให้มันโดนน้ำมัน ให้หมด โอเคหลังจากทอดเสร็จแล้วตอนนี้เราก็รอ หิวข้าว สั่นหมดแล้วครับสั่น เคยหิวข้าวจนสั่นไหมถ้าเคยเป็นได้นะ ผมเป็นบ่อยไม่รู้เป็นเบาหวานหรือเปล่าช่วงนี้เวลาหิวข้าวทีไรก็สั่นโอเคเดี๋ยวรอสักครู่ฮะกำลังทอดอยู่ ไม่รู้ว่ากี่นาทีผมกะไม่ดูเอ้ยผมกะไม่ได้ รอมันกรอบอย่างเดียว ทุกคนครับนี่ก็จะได้เวลา ที่จะเอาออกจากกระทะแล้วนะฮะ เราไม่รู้ว่ามันต้องเอาสุกขนาดไหนแต่ที่เรากินคือ ชอบกินแบบกรอบๆ บางคนอาจชอบกินนิ่มๆนะฮะแต่สำหรับผมผมชอบว่าแบบกรอบเนี่ยมันอร่อยกว่า ไม่ได้กรอบเกินไปนะกรอบนอกนุ่มใน โอเค เดี๋ยวเอาลงเตาเลยเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเอาลงตะแกรงกรองน้ำมันเลย เพราะเราไม่มีที่ ซับน้ำมัน โอเคฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เอาลงเลยนะครับ หลายคนถามเลยว่าผมไม่ใช้มือเดียว เอ้ยทำไมผมใช้มือเดียว เพราะว่าปกติแล้วผมก็ใช้มือเดียวอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับถือกล้องนะ นี่ hardcore ครับเทมาเลยนะ เหี้ยน้ำมันลงเอ้ย แล้วโรยเกลือฮะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว อร่อยไหม เดี๋ยวโชว์ก่อน นี่หอมหอมครับหอมหอม ขอเบิ้ลสอง ขอซอสหน่อย This is the French fry. ไม่อ้วนให้มันรู้ไปครับ โอเค ไปกินแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ นะ ฝากนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ